สวัสดีครับ คุณอยู่ในช่อง minearea คุณอยู่กับผมไมค์นะครับ วันนี้แอดไมค์จะมาพูดถึงนิยายของสตีเฟน คิงก่อนอื่นแอดไมค์จะขอยกเครดิตให้แอดมินเซียนหนึ่งก่อนนะครับ เพราะว่าพี่แกไปหาเรื่องนี้มาให้แอดไมค์อ่าน แล้วพอแอดไมค์อ่านจบแล้วแบบ โอ้โห เรื่องราวมันสนุกใช้ได้เลยว่ะ แค่ใช้ได้ไม่พอดิ คือพอแอดไมค์อ่านจบ แอดไมค์ชอบมันมากๆเลยครับ มันเป็นแนว cosmic horror แอดไมค์เลยภาวนาว่าน่าจะมีผู้จัดสักคนนำมาทำเป็นหนังใหญ่นะครับ เพราะว่านิยายเรื่องนี้มีแต่ค่ายเล็กๆ หยิบมาทำเป็นหนังสั้นครับ I am the Doorway เป็นนิยายสั้นแนววิทยาศาสตร์ที่สตีเฟน คิงเขียนเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยเรื่องราวจะเล่าผ่านมุมมองตัวละครที่ชื่อว่าอาเธอร์ เขาอ่ะเป็นนักบินอวกาศผู้ที่เคยเดินทางไปดาวศุกร์ แต่พอเขากลับมายังโลกนะครับ เขากลับกลายเป็นผู้พิการติดวีลแชร์ แถมด้วยมือทั้งสองข้างของเขาได้พันผ้าพันแผลไว้ตลอดเวลา และก็ไม่เคยมีใครเคยเห็นมือหรือว่าแผลของเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้น วันนี้แอดไมค์เลยจะพาทุกคนมาหาคำตอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมครับ เริ่มต้นด้วยฉากที่อาเธอร์นั่งอยู่บนระเบียงบ้านของเขาในฟลอริดา พร้อมกับเพื่อนที่ชื่อว่าริชาร์ด ซึ่งเป็นอดีตนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ที่ตอนนี้เขาเกษียณแล้วครับ อาเธอร์เปิดใจเล่าเรื่องราวสยดสยองให้ริชาร์ดฟัง โดยเขาก็บ่นเรื่องอาการคันอย่างหนักที่มือทั้งสองข้าง อาการเนี้ยมันเกิดขึ้นหลังจากเขาเดินทางไปอวกาศจนถึงปัจจุบัน มันก็ยังไม่หายคันครับ อาเธอร์เล่าย้อนไปถึงภารกิจอวกาศที่เขาเคยเข้าร่วม โดยจรวดที่ชื่อว่า Saturn สิบหก เขาและทีมเดินทางไปสำรวจดาวศุกร์ร่วมกับเพื่อนร่วมงานที่ชื่อว่าคอลลี่ การเดินทางครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการสำรวจอวกาศของสหรัฐอเมริกา ซึ่งมันคล้ายคลึงกับโครงการที่ชื่อว่า Manned Venus Flyby เป็นชื่อของโครงการจริงๆที่ถูกยกเลิกไปแล้วในโลกของเราจริงๆครับ ระหว่างภารกิจ คอลลี่ได้ออกไปซ่อมแซมอุปกรณ์ที่เรียกกันว่าดีซ่าภายนอกของยานอวกาศครับ ไอเหตุการณ์เนี้ยเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เนื่องจากเขาเชื่อกันว่าไอ้เจ้าคอลลี่เนี่ยอาจจะนำพาสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์หรือตัวแปรจากต่างดาวเข้ามาภายในยานครับ อาเธอร์กล่าวไว้ว่าที่อวกาศไม่มีอะไรอยู่ข้างนอกนั่น จากที่เรารู้นะครับ พอเขากลับมาอาเธอร์ก็กลายเป็นคนพิการจากช่วงเอวลงไป โดยที่เขาไม่ได้เล่าถึงเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น หลังจากกลับมาถึงโลก อาเธอร์ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลเป็นเวลาสองปี เขาได้รับเหรียญเกียรติยศและเงินค่าชดเชยจำนวนมาก พร้อมกับรถเข็นที่เขาใช้อยู่ณปัจจุบัน หลังจากนั้นเขาก็ย้ายมาอยู่ที่ฟลอริดาใกล้ๆกับฐานปล่อยจรวด ซึ่งเขาอ่ะชอบนั่งดูฐานปล่อยจรวดทุกครั้งที่มันถูกทำงานครับ การเปลี่ยนแปลงอ่ะเริ่มต้นขึ้นเมื่ออาเธอร์ไปพบกับเครสเวล เจ้าหน้าที่สืบสวนจากกรมทหารเรือที่ไมอามี่ เครสเวลจะมาหาอาเธอร์ทุกๆปีครับ เพื่อเช็คสถานะความปลอดภัยแล้วก็ข้อมูลลับที่อาเธอร์รู้ เพื่อป้องกันให้สาธารณชนไม่ต้องรับรู้อะไรทั้งสิ้น ทว่าระหว่างการพบกันครั้งนี้นะครับ ประมาณบ่ายสามโมงได้ อาเธอร์ก็เริ่มรู้สึกคันที่นิ้วมืออย่างรุนแรงเลยครับ การคันที่ว่าไม่ใช่อาการที่ค่อยๆคันหรือว่าเกิดขึ้นทีละเล็กทีละน้อยนะครับ แต่เป็นเหมือนกับการเปิดสวิตช์ไฟฟ้า แบบอยู่ๆก็คันยิกเลยอะเคลสเวลเลยคิดว่าอาเธอร์อาจจะโดนต้นไผ่พิษก็เป็นได้ แต่อาเธอร์ก็บอกว่าไม่น่าใช่นะ เพราะบนเกาะแห่งนี้มันมีแต่พุ่มไผ่เล็กๆ ไอ้ต้นที่ว่ามันไม่มีหรอก เมื่ออาเธอร์กลับมาถึงบ้าน เขาตรวจดูมือของตัวเองใต้แสงไฟรถ แล้วก็พบว่าปลายนิ้วทุกนิ้วอ่ะมีวงกลมสีแดงๆเล็กๆ ปรากฏอยู่ แล้วก็ที่บริเวณข้อต่อของนิ้วทุกนิ้วด้วยนะครับ แล้วพอเขาแตะที่จุดสีแดงเหล่านี้ เขาจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันขยะแขยงบวกกับรู้สึกกลัว กลัวแบบบอกไม่ถูกเลยครับ เพราะเนื้อเยื่อตรงนั้นมันทั้งร้อนและนิ่มเหมือนกับเนื้อแอปเปิลที่ใกล้เน่า นั่นทำให้อาเธอร์นึกถึงป้าของเขาที่เป็นโรคเรื้อนมาก่อน ป้าถูกตัดขาดกับโลกภายนอก แล้วก็ถูกขังตัวไว้ที่ห้องชั้นบนเป็นเวลากว่าสิบปี จนสุดท้ายป้าของอาเธอร์ก็เสียชีวิตครับ แล้วพออาเธอร์มาดูที่มือตัวเองแล้วมือมันแบบเป็นโรคเรื้อนหรือว่าเน่าหรือเปล่า เขาเลยไม่กล้าไปหาหมอ เพราะกลัวว่าชะตากรรมจะเป็นเหมือนกับป้าครับ คืนต่อมาอาเธอร์ต้องได้เจอกับความน่าสยดสยองครับ ขณะที่เขานั่งอ่านหนังสือสารานุกรมการแพทย์ ระหว่างที่เขากำลังเคลิ้มๆ ตากึ่งปิดกึ่งเปิด แต่เขาก็ยังมองเห็นหนังสืออยู่นะครับ สิ่งที่เขาเห็นก็คือภาพที่ผิดเพี้ยนไป เหมือนมีมิติที่ซ้อนทับกันอยู่ ดูแล้วเป็นสิ่งที่น่าสยดสยอง และเต็มไปด้วยเจตนาร้าย เขารู้ในทันทีว่าเขากำลังถูกจ้องมองจากที่ไหนสักแห่งหนึ่ง อาเธอร์ก็เลยยกมือของตนขึ้นมาดูครับ แล้วมันแย่มากๆเลย เพราะสิ่งที่เขาเห็นนะ เขาเห็นภาพดวงตาเล็กๆ โผล่ขึ้นมาจากรอยแยกในเนื้อเยื่อ หรือว่าที่ปลายนิ้วของเขา เนื้อเยื่อกำลังขยายตัว และไอ้เจ้าดวงตาเหล่านั้น ก็ดันเนื้อเยื่อขึ้นมาสู่ผิวหนัง แต่สิ่งที่ทำให้เขากรีดร้องอ่ะ ไม่ใช่การเห็นดวงตาประหลาดโผล่มาจากมือนะครับ แต่เป็นภาพที่เขามองใบหน้าตัวเอง ผ่านดวงตาเล็กๆที่เขาเห็นบนมือ แล้วก็เห็นหน้าของตัวเองเป็นปีศาจร้าย อาเธอร์ค่อยๆเริ่มเข้าใจว่าดวงตาเหล่านี้เป็นเหมือนกับประตูครับสำหรับสายพันธุ์จากต่างดาวที่ทำให้พวกมันสามารถมองเข้ามาในโลกของเราได้ แต่จากมุมมองของเอเลี่ยนเหล่านี้ มนุษย์ดูเป็นปีศาจที่น่าสยดสยองและน่าสะพรึงกลัว อาเธอร์สามารถรับรู้ความรู้สึกของพวกมันได้ ว่าพวกมันน่ะรู้สึกเกลียดชังแล้วก็กลัวมนุษย์เป็นอย่างมาก ในตอนแรกดวงตาเหล่านี้เพียงแค่มองดู แต่พอเวลาผ่านไปนะครับ สิ่งมีชีวิตจากต่างดาวหรือว่าต่างโลกเหล่านี้ เริ่มสามารถควบคุมร่างกายของอาเธอร์ได้ พวกมันน่ะใช้เขาในการก่อเหตุฆาตกรรม โดยเฉพาะการเชือดเด็กชายคนหนึ่งบนริมชายหาดครับ อาเธอร์พูดถึงเด็กชายคนนี้ว่าเขาเป็นเด็กผิวสีคล้ำเกือบจะดำเลย เพราะว่าโดนแดดเยอะ แล้วก็ใส่กางเกงยีนขาดรุ่งลิ่งตัวเดียว เด็กคนนี้ก็มักจะเดินเล่นตามชายหาดเนี่ยแหละครับแล้วก็เดินผ่านไปผ่านมาเวลาอาเธอร์เห็นก็จะมีการแบบเหมือนโบกมือทักทายกันแค่นั้นแหละครับเด็กคนนี้เขาทำมาหากินด้วยการอาศัยหาเหรียญที่ฝังอยู่ในทรายแล้วก็เอาอะไรก็ได้ครับมาล่อนล่อนทรายออกจนค่ำวันหนึ่งอาเธอร์นั่งอยู่บนระเบียงบ้านมันแล้วกว่าหนึ่งชั่วโมงโดยที่เขาไม่ได้พันผ้าพันแผลที่มือเลยเพราะว่าทนอาการคันไม่ไหวบางครั้งก็เลยต้องปล่อยให้ดวงตามันออกมาบ้างครับแล้วอาการคันน่ะมันจะลดลงซึ่งไอการทำแบบนี้แปลว่าไอสิ่งมีชีวิตจากต่างโลกต่างมิติเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะมองเข้ามาในโลกของเราเหมือนกันครับณตอนนั้นอาเธอร์บอกว่าเขารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นประตูที่แง้มเปิดเล็กน้อยเพื่อให้เอเลี่ยนเหล่านั้นมองมายังโลกพร้อมกับความรู้สึกทั้งกลัวและเกลียดชังสิ่งที่แย่ที่สุดนะครับคืออาเธอร์ก็สามารถมองเห็นภาพดวงตาเหล่านั้นได้เช่นกันเขาอธิบายว่าเหมือนกับจิตใจของเขาอ่ะถูกส่งเข้าไปในร่างกายของแมลงวันที่มีตาเป็นพันดวงมองมาที่ใบหน้าของตัวเองแล้วพอเด็กชายเดินผ่านมานะครับอาเธอร์ก็รู้สึกว่ามือของเขาอ่ะเอื้อมออกไปหาเด็กคนนั้นทันใดนั้นเองเขาก็เห็นดวงตาใหญ่ที่มีม่านตาสีทองกำลังจ้องมองในแสงสลัวอาเธอร์เล่าว่าในช่วงเวลานั้นอาเธอร์รู้สึกว่าการควบคุมจิตใจของเขาอ่ะมันหลุดลอยไปเขาเดินลงไปที่หาดแล้วก็พุ่งตรงไปหาเด็กชายขาทั้งสองข้างของเขาไม่ได้มีความรู้สึกอะไรเหมือนไม้ที่ถูกขับเคลื่อนตาของเขาเองดูเหมือนจะปิดลงและเขามองเห็นเฉพาะผ่านดวงตาของเอเลี่ยนเท่านั้นจากมุมมองของเอเลี่ยนอาเธอร์เห็นภูมิทัศน์ทะเลอันน่าสยดสยองกลายเป็นสีขาวอมเทามีท้องฟ้าเหมือนกับคลื่นยักษ์สีม่วงผสมกับเห็นสิ่งมีชีวิตอันน่าสยดสยองที่เคลื่อนไหวและหายใจในมือของสิ่งมีชีวิตนั้นถือเครื่องมือที่ทำจากไม้และลวดอยู่ใต้แขนซึ่งภาพที่เขาเห็นนะครับก็คือเด็กชายคนนั้นแหละกับเครื่องมือในการล่อนทรายครับแต่ในมุมมองของเอเลี่ยนมันเห็นแตกต่างกันออกไปอาเธอร์สงสัยว่าเด็กชายคนนั้นจะคิดยังไงเมื่อเห็นเขาเดินเข้ามาหาอีกทั้งอาเธอร์ยังทำกริยาอะไรที่แปลกประหลาดครับมือของเขาอ่ะเหมือนกับว่าจะชูขึ้นฝาไม่นานนักหัวของเด็กชายก็ระเบิดออกมาครับณตอนนี้เหมือนกับว่าอาเธอร์ได้มองข้ามขอบเขตของมนุษย์ไปแล้วหรืออาจจะข้ามมิติข้ามขอบเขตของจักรวาลที่เรารู้จักหลังจากเหตุการณ์นั้นอาเธอร์ตัดสินใจเล่าความจริงให้ริชาร์ดฟังเขาบอกว่าเด็กชายถูกฝังอยู่ใกล้กับโรงเก็บของเก่าริมน้ำริชาร์ดที่เป็นเพื่อนรักมาห้าปีแล้วก็เป็นคนที่อาเธอร์ไว้ใจสุดๆเขาก็ไม่มีวันเชื่อเรื่องราวอะไรที่มันประหลาดแบบนี้หรอกและเขาก็คิดว่าอาเธอร์อาจจะมีปัญหาป่วยทางจิตหรือว่าสมองก็เป็นได้ ริชาร์ดก็เลยขับรถพาอาเธอร์ไปตามจุดที่อาเธอร์บอกว่าได้ฝังเด็กชายเอาไว้แต่พวกเขากลับไม่เจออะไรเลยอาเธอร์เลยอธิบายว่าไอ้เจ้าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มันสามารถย้ายศพในขณะที่เขาหลับก็เป็นได้ขนาดอาเธอร์เป็นพิการท่อนล่างอ่ะเวลาที่อาเธอร์ไม่รู้ตัวบางทียังสามารถเดินหรือว่าโบกไม้โบกมือได้ไม่แน่ว่าพวกมันอาจจะย้ายศพในตอนที่อาเธอร์ไม่รู้ตัว อาเธอร์ได้เปรียบเปยกับริชาร์ดว่าไอ้เจ้ารถที่ริชาร์ดขับมาตอนแรกมันก็เหมือนกับรถที่ตายแล้วแต่พอคุณเข้าไปนั่งในรถแล้วขับมันรถก็เหมือนมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งในจุดพีคของความตึงเครียดอาเธอร์ตัดสินใจแกะผ้าพันแผลออกให้ริชาร์ดดูที่มือของเขาครับท่ามกลางพายุฟ้าร้องที่กำลังมาถึงอาเธอร์เริ่มคลี่ผ้าพันแผลออกทีละนิดทีละนิดจนมันเปิดเผยความจริงครับริชาร์ดมองไปที่ดวงตาเหล่านั้นแล้วดวงตาเหล่านั้นก็มองไปที่ริชาร์ดเหมือนกันครับอาเธอร์เห็นใบหน้าเพื่อนรักแต่สิ่งมีชีวิตต่างดาวกลับเห็นอนุสาวรีย์ที่บิดเบี้ยวแต่มีชีวิตครับแล้วอาเธอร์ก็ถามริชาร์ดว่าคุณเห็นพวกมันไหมเห็นดวงตาเหล่านี้ไหมริชาร์ดนี่ถึงกับผงกแล้วก็ถอยหลังไปเลยครับด้วยสีหน้าที่อธิบายไม่ถูกอาเธอร์ตะโกนให้ริชาร์ดวิ่งสุดชีวิตและริชาร์ดก็วิ่งสุดชีวิตจริงๆด้วยครับมือของอาเธอร์ยกขึ้นไปเหนือหัวในท่าทางที่เป็นการตะโกนนิ้วทั้งหมดของเขาเอื้อมไปหาสิ่งที่คุ้นเคยเพียงอย่างเดียวในโลกแห่งฝันร้ายนั่นคือเมฆและเมฆก็ตอบสนองต่อเขามีฟ้าผ่าสีขาวขนาดใหญ่ที่ดูเหมือนจุดจบของโลกมันฟาดลงที่ร่างของริชาร์ดสิ่งสุดท้ายที่อาเธอร์จำได้ก็คือกลิ่นเนื้อไหม้และเขาก็หมดสติไปครับเมื่ออาเธอร์ฟื้นขึ้นมาเขานั่งอย่างสงบบนระเบียงบ้านแล้วก็มองไปยังเนินทรายใหญ่ครับตอนนี้พายุสงบลงแล้วอากาศเย็นสบายแต่ไม่มีร่องรอยของริชาร์ดหรือว่ารถของเขาอาเธอร์สังเกตที่มือของตัวเองครับแล้วเขาก็เห็นการเปลี่ยนแปลงนิ้วมือเริ่มสั้นลงและเปลี่ยนรูปร่างอาเธอร์ตัดสินใจราดน้ำมันก๊าซลงบนมือแล้วก็จุดไฟเผาเพื่อกำจัดดวงตาเหล่านั้นแต่สิ่งที่ตามมาก็คือความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสครับแถมมือทั้งสองข้างของเขาก็ถูกตัดออกและแทนที่ด้วยตะขอเจ็ดปีต่อมาเขายังคงอยู่ที่ฟลอริดาและก็ยังนั่งดูการปล่อยจรวดขึ้นทุกครั้งยิ่งนับวันจรวดยิ่งปล่อยมากขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากรัฐบาลชุดนี้ให้ความสำคัญกับการสำรวจอวกาศอีกทั้งยังมีการพูดคุยเรื่องการส่งยานสำรวจดาวศุกร์ที่มีมนุษย์มาทำภารกิจอีกครั้งหนึ่งครับอาเธอร์บอกว่าตอนนี้มีดวงตาสิบสองดวงอยู่ที่กลางหน้าอกและพวกมันเริ่มจะเปิดตัวเขาไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนกว่าดวงตาพวกนั้นจะค่อยๆดันเนื้อหนังเขาออกมาและผ้าพันแผล ก็คงต้องถูกเปิดอีกครั้งหนึ่ง อาเธอร์วางแผนจะจบชีวิตตัวเองด้วยปืนลูกซองครับ เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ ใช้เขาเพื่อก่อเหตุใดๆอีก ฟังฟังไปแผนที่ว่าอาจจะดูดีถูกไหมครับ สมมุติว่าอาเธอร์ยิงตัวเองจริงๆนะครับ แต่ไอสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มันสามารถควบคุมร่างกายของอาเธอร์ นั่นอาจจะแปลว่าอาเธอร์ตัวจริงได้ตายไปแล้ว แต่อาเธอร์ที่เดินเทิงๆไปเชือดคนเนี่ย มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ แบบนั้นน่ะมันอันตรายยิ่งกว่าซะอีก และนิยายก็จบลงที่ตรงนี้ครับ หัวข้อต่อไปแอดมาจะพูดถึงดวงตาเอเลี่ยนบนร่างของอาเธอร์แบบสั้นๆนะครับ ใน I am the doorway ดวงตาที่โผล่ขึ้นมาบนปลายนิ้วของอาเธอร์ไม่ได้มีเปิดเผยมาว่าพวกมันได้อยู่ใน The Dark Tower แต่อย่างใดนะครับ แต่มันเป็นสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่คิงประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อเรื่องนี้โดยเฉพาะ คือณตอนนี้มันยังไม่มีความเชื่อมโยงใดๆกับจักรวาลหลักเลยครับ ไม่ได้บอกว่าเป็นสัตว์ประหลาดจาก Tall Dark Space ไปจนถึงยังไม่มีชื่อเรียกแบบเฉพาะเจาะจง หรือว่าความเชื่อมโยงใดๆครับ แต่แอดแอบไปเห็นสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งที่มีความคล้ายคอนเซปต์ดวงตาของอาเธอร์ นั่นคือ Tunnel Demon ใน The Dark Tower หรือเรียกกันว่าอสูรอุโมงค์ ร่างกายของมันน่ะยาวและกลมเหมือนกับหนอนยักษ์ แต่มีตาหลายดวงตลอดลำตัวครับ อสูรอุโมงค์มีการกล่าวถึงใน The Dark Tower ฉบับนิยายครับ โดยจัดเป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาด Tall Dark Monster ที่อาศัยอยู่ในมิติ Tall Dark Space ซึ่งแอดไมล์ก็ไม่สามารถบอกได้ว่าดวงตาเอเลี่ยนบนร่างของอาเธอร์ก็แค่คล้ายๆนะครับ มันไม่ใช่เหมือนกันทั้งหมด แต่ก็เป็นไปได้ว่าดวงตาบนตัวของอาเธอร์อาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตจาก Tall Dark Space เพราะว่าสิ่งมีชีวิตในมิตินั้นล้วนเกลียดชังมนุษย์ทั้งนั้น แต่พวกมันก็ไม่ได้มีพลังถึงขนาดพวกที่อยู่ใน Macroverse อย่างพวกอิดนะครับ เครื่องเล็มขนไข่ Grooming แอดไมล์เป็นคนไม่ค่อยชอบโกนหนวด พอโกนแล้วหน้าหวานขนขึ้นเป็นต่อ ไม่ก็โดนมีดโกนบาดครับ แต่พอปล่อยยาวก็โจนไปหน่อย ซึ่งไข่ Grooming อ่ะตอบโจทย์ เพราะมีเทคโนโลยี SafeTech เล็มง่ายไม่บาดผิว ถ้าจะเอาไปใช้กับหนังที่มันย้วยๆก็ดึงให้ตึงหน่อยนะ แถมเขายังให้รองหวีมาสองเบอร์ อยากได้สั้นหรือว่ายาวขึ้นมาหน่อยก็เลือกเอาครับ ตัวเครื่องอ่ะทำความสะอาดง่ายไม่ต้องกลัวพัง เพราะกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้น้องชายของคุณก็จะไม่อับ แถมมันแอบดูใหญ่ขึ้นด้วยนะ เพื่อความเป็นชายขั้นสุด เรายังมีไข่ cleanser คลีนเซอร์ล้างน้องชายอย่างล้ำลึก ให้สะอาดอย่างกับผิวหน้า และปรับค่า พี เอช ให้เหมาะกับผิวของน้องชายด้วยนะครับ มีสองสูตรด้วยกันคือ Relax Warm เป็นสูตรแนวหอมเปลือกไม้อุ่นๆ นุ่มๆ ดูสุขุมนุ่มลึก โดยส่วนตัวแอดไมล์ชอบ Refreshing Cool ครับ เวลาใช้ล้างน้องชายแล้วไปออกกำลังกาย รู้สึกมันไม่ค่อยเหนียวดี ใครที่อยากได้ไข่ Grooming กับไข่ cleanser เดือนสิงหาคมนี้เขามีโปรเดือดๆด้วยนะครับ แล้วต้องสั่งซื้อใต้ลิงก์ของแอดไมล์ด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้ของปลอมมันเกลื่อนไปหมดครับ โปรเดือด สิบห้า สิงหาคมนี้ ไข่ trimmer ลดพิเศษ เหลือเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท กับไข่ cleanser ทำความสะอาดน้องชายอย่างล้ำลึก เหลือเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาทครับ หรือว่าจะเป็นโปรแพ็คคู่ ไข่ trimmer บวกกับไข่ cleanser เหลือเพียง หนึ่ง พันหกร้อยหกสิบหก บาท โปรเดือด โปรดี วันที่ สิบห้า สิงหาคม วันเดียวเท่านั้นครับ ตอนนี้ แอดมาย มี Discord แล้วนะครับ วิธียืนยันก็ง่ายมากๆเลย แค่คุณแคปภาพว่ากด sub ช่อง minearea แล้วจากคลิปไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ส่งภาพเข้ามา มาเป็น community ด้วยกัน แล้วมาเจอกันในห้อง Discord ครับ